Wow, this is our first time at Terminal four Heathrow. We normally fly from Terminal two or three. Hello.
Mm, hello.
Where are we now?
Um, Terminal four?
<laughs> Where are we going to?
Is it Abu Dhabi? Abu Dhabi? Dhabi?
Yes.
I don't know.
We're going to Thailand.
Oh, yeah.
<laughs>
After this one.
After this one. จะบอกว่าเป็นการเดินทางไปเมืองไทยโดยการต่อเครื่องเป็นครั้งแรก ปกติจะบินตรงใช่ปะ แต่ครั้งเนี้ยเราเอ่อบินไปต่อเครื่องที่อาบูดาบีนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง เพราะมีเวลาต่อเครื่องแค่ชั่วโมงยี่สิบ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินกำลังรอเอ่อ gate เช็คอินเปิด อีกแค่ห้านาทีเองตอนนี้หกโมงสิบแล้ว gate เช็คอินจะเปิดอีกหกโมงสิบห้าโอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำ bag drop แล้วก็จะไปเดินทะลันทันทา โอเค เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูเด้อว่ามันเป็นจังไส Where my shopping? ตอนนี้เราก็ผ่าน security check เรียบร้อยแล้วหกโมงสามสิบเจ็ดนาที เราก็จะไปเดินดูของอะไรกรุบกริบกรุบกริบสนามบินที่นี่เล็กอะเล็กนิดเดียวเองดูดิ Let's have a look at Chanel. อืม Oh, that's it then. สนามบินเล็กมากอะอันนั้นก็เป็นทางเดินไป gate ละ That is um ก่อนออกจากอังกฤษเราก็จัด Fish and Chip ก่อนออกจากอังกฤษ <laughs> เดี๋ยวจะไปไทยแล้วจะกินแต่ไทยไทยไทย จะไม่กินอาหารฝรั่งคุณสามีกินเบอร์เกอร์นะคะเดี๋ยวดิฉัน fish and chip เหมือนเดิม ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะจ๊ะ เอ่อเขาเรียก boarding แล้ว เดี๋ยวกำลังนั่งรอ พระอาทิตย์กำลังจะตกอ่ะ สวยมากเลยอ่ะเห็นป่ะไม่รู้นะ <coughs> เหนื่อยมากเลยยังไม่ทันจะขึ้นเครื่องเลย อืม Thank you.
Hello, how are you today? You okay?
Not too bad, thank you. You?
I'm very well, thank you. Enjoy your flight.
Thank you.
เฮ้ยได้เวลาขึ้นเครื่องแล้ว Turn right.
Forty-one, so you just straight down this way.
Thank you. Forty-one.
Forty-one, yeah.
Yeah. Do you want to sit inside?
Oh, well, don't worry, whichever.
Okay, I'll sit I'll sit in the middle then.
Okay.
Thank you.
I mean, just, just uh, I don't know.
เครื่องกำลังจะออกแล้วนะจ๊ะอืมคราวนี้คุณผู้ชายนั่งติดหน้าต่าง ปกติเมียจะนั่งติดหน้าต่างกรอบ
Floor path markings will guide you to the exits. You'll find instructions on how to open the exit on each exit door. If you are required to evacuate the aircraft, leave all of your belongings behind and follow the cabin crew's instructions. Under your seat in the residence, business, and economy, or in the side panel of your
Give a push, please. Give a push, please.
No, they don't have to pull it. I thought they have to pull it. This is uh, stir fry lamb. พิซซ่าร้อนๆนะ วันนี้ตอนเช้าอืม
Mm.
กับกาแฟ
If you're flying in the residence, first, or business class, or you're an eligible Etihad guest member, you're invited to use the dedicated immigration lane. Just remember to hold on to your boarding pass.
أسعد الله صباحكم بكل خير. أهلا بكم في مطار زايد الدولي في أبو ظبي، حيث يشير توقيت.
ลงเพิ่งลงจากเครื่อง มีเวลาต่อเครื่องแค่ชั่วโมงเดียว เพราะว่าเอ่อมัน delay ไปประมาณ ยี่สิบ นาที ก็เลยมาถึงช้า ยี่สิบ นาที โอเค บอกว่าเราไม่ต้องไปเอากระเป๋าอีก แล้วก็ไม่ต้องผ่าน immigration ก็ตรงไปที่ gate เลยเอ่อ gate A สรุปได้วิ่งนะจ๊ะ หัวมัวไปเข้าห้องน้ำ ฉิวเฉียด ฉิวเฉียด
Thank you very much, ma'am.
Thank you.
Enjoy. Do you want to go through first then?
forty-two C ตอนนี้เราก็มาอยู่บนเครื่องจากอาบูดาบีไปกรุงเทพ เครื่องนี้เครื่อง
المقاعد
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสามร้อย
الفتحة زائد علوية، تدخين بجميع أنواع الشاملة ممنوع التدخين الإلكتروني، ممنوع
เครื่องเก่ามาก ว่าเราจอง
في كافة مرافق الطائرة.
ที่นั่งแบบ
شكرا على احتفاظ أغراضكم القيمة معكم طوال وقت الرحلة.
ตรง exit ก็จะ
الطائرة مجهزة بخدمة الاتصال بالإنترنت يتيح لك الوصول لشبكة الإنترنت على متن الطائرة.
สามีได้ยืดขาเลยทีเนี้
باقة الاتصال تسعة فاصلة تسعة وتسعين دولار،
ย เพราะเครื่องเก่าอ่ะ
تتضمن بيانات غير محدودة وكل أعضاء.
อันนี้เป็นเครื่องเก่ามาก เพราะว่าจอก็ใช้ไม่ค่อยได้ <laughs> รีโมทก็เป็นแบบกดอะไรก็ไม่ได้ นี่คราวนี้เราจองแท็กซี่ผ่านเว็บอะไรวะ กลุ่มอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ลองดูไม่รู้จะดีไหม แต่ว่าทีแรกกะจะไปหาแท็กซี่เองแต่ว่าเหนื่อยละ ก็เลยแบบเออจองอันนี้ละกันเจ็ดร้อยเอง เดี๋ยวมาดูว่า <laughs> มันจะเป็นรถยังไง <laughs> โอเค เหนื่อยไหมคะสามี Are you tired?
Mm, no, no, not too bad actually.
เหนื่อยไหมลูก <laughs> นี่คือจุดที่แท็กซี่มาเอ่อรับมีเยอะมากเลยอะแท็กซี่แล้ว